เราก็ได้72 พรรษาก็ได้ เอาเด็กของศาลเนี่ยมาบวช
มาบวชอ๋อครับ
ค่ะตลอด
เดี๋ยวเราพักสักครู่ดีไหมครับ
ค่ะ
เดี๋ยวกลับมาพบกับสิ่งที่น่าสนใจกับทางสถานีเดี๋ยวกลับมาพบกันสักครู่ครับ
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด สั่งไม่ฟ้องปูแดงข้อหาแชร์ลูกโซ่ ดวลปิยวัฒน์เจออาญา ประกันบำนาญตบเท้าเข้าตลาดจุดชนวนสงครามชิงเบี้ยระอุรับปีเถาะขายตรงเกษตรแข่งเดือด ปรับกลยุทธ์ท้ายปีกระตุ้นพิษน้ำท่วม 3 ค่ายเบียร์ยักษ์ใหญ่เปิดแผนแข่งดุท้าลมหนาวโหมกิจกรรมปลุกกำลังซื้อ รับหน้าขายหลังยอดตก เปิดบันทึกความสำเร็จคนแอมเวย์จากครูหมอเจ้าของธุรกิจ สู่นักขายดีเด่น แฟรนไชส์อาหารญี่ปุ่นริมทาง กุสมัยกรุ๊ปคลื่นลูกใหม่ที่มาแรง
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์วางแผงแล้ววันนี้ ห้ามพลาดนะคะ
TVD มิติใหม่ข่าวบันเทิงทีวีไทย ให้มากกว่าความบันเทิง สัมผัสความเร้าใจได้ที่ TVD ปรับคลื่นความถี่ทีวีคุณ ดูแล้วรวยด้วยความบันเทิงจุใจ พบกันที่นี่ตลอด 24 ชั่วโมง ห้ามพลาด
จากสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำ ความยากจนก่อเกิดเป็นปัญหาใหญ่ของคนทั่วไป แต่วันนี้ด้วยความตั้งใจจริงที่อยากจะเห็นคนไทยรวยทั่วหน้าของผู้ชายคนนี้ กาย ไพรินทร์
ผมจะเปลี่ยนแปลงคนไทยให้รวย 24 ชั่วโมง ดูช่อง INTV ช่องนี้มีแต่คำว่ารวยแน่นอน
INTV ช่องนี้รวย 24 ชั่วโมง
ถ้าคุณกำลังมองหาข่าวสารเข้มเต็มพิกัด สาระเร้าใจ ได้อารมณ์ พาทะลุหัวใจ คนเครือข่าย ประกัน อ่าน ตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ 1 และ 16 ของเดือนทั่วประเทศ
เมื่อพื้นดินเสื่อมสภาพแบบนี้เพราะถูกสารเคมีทำลาย ถึงเวลาแล้วที่เราจะช่วยกันพลิกฟื้นเกษตรกรไทย ให้เขียวชอุ่มกลับคืนสู่ธรรมชาติอีกครั้ง เลือกใช้ O2 Flavogen พืชผักผลไม้ใช้ได้ทุกชนิด ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต เปลี่ยนวิถีชีวิตให้ร่ำรวยด้วย O2 Flavogen เท่านั้น
พวกเราเข้มแข็งพวกเราแข็งแรงพวกเรามั่นคง
ถ้าผมไม่ตัดสินใจวันนั้น ผมคงไม่มีวันนี้ โดยธุรกิจขายตรงที่แตกต่าง ที่ส่งเสริมให้เราเป็นหุ้นส่วนธุรกิจอย่างแท้จริง โดยสินค้าที่มีมากหลากหลายเป็นอันดับหนึ่งของเรา ที่ช่วยแปลงทุกรายจ่ายผ่านเทคโนโลยีออนไลน์ จากสาขาทั่วประเทศ ให้กลับมาเป็นรายรับของพวกเรา นี่แหละครับ วันนี้ของพวกเรา โอกาสแห่งอาชีพที่เป็นไปได้ทำง่ายและมั่นคง
ช็อกอีกครั้ง เกษตรกรไทยยังไงก็รวย นี่คือปุ๋ยอินทรีย์ชั้นดี ที่พืชผักผลไม้ทุกชนิดเรียกหา ท้าพิสูจน์ 7 วันเห็นผล เพิ่มผลผลิต ปิดฉากความจนด้วยซันฮีโร่และซันไคโตซานคู่ซีปลดหนี้เกษตรกรไทย สนใจโทร 085 306 6515 และ 081 877 3307
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด สั่งไม่ฟ้องปูแดงข้อหาแชร์ลูกโซ่ดวลปิยวัฒน์เจออาญา ประกันบำนาญตบเท้าเข้าตลาดจุดชนวนสงครามชิงเบี้ยระอุรับปีเถาะขายตรงเกษตรแข่งเดือด ปรับกลยุทธ์ท้ายปีกระตุ้นพิษน้ำท่วม 3 ค่ายเบียร์ยักษ์ใหญ่เปิดแผนแข่งดุท้าลมหนาวโหมกิจกรรมปลุกกำลังซื้อ รับหน้าขายหลังยอดตก เปิดบันทึกความสำเร็จคนแอมเวย์จากครูหมอเจ้าของธุรกิจ สู่นักขายดีเด่น แฟรนไชส์อาหารญี่ปุ่นริมทาง กุสมัยกรุ๊ปคลื่นลูกใหม่ที่มาแรง
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์วางแผงแล้ววันนี้ ห้ามพลาดนะคะ
กลับมาพบกับรายการตามหาความจริงในช่วงที่ 2 ของรายการ ครับท่านณรงค์ครับอยากจะถามนิดเกี่ยวกับเรื่องเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องโครงการตามแนวพระราชดำริเนี่ยที่มีมากเหลือเกินประมาณ 3,000 กว่าโครงการเนี่ยเยอะมากที่เป็นประโยชน์กับพระสงฆ์นิกรชาวไทยนะครับอยากให้เล่าเพิ่มเติมมีอะไรบ้าง
ครับ สำหรับท่านคงจำได้เมื่อ อาทิตย์ที่แล้วนะคงจะเป็นอาทิตย์ที่แล้วว่าที่พระองค์พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวได้เสด็จไปเปิดโครงการ
ครับ
คลองลัดโพ
ลัดโพเป็นประโยชน์
คนละ
อันเนื่องมาจากพระราชดำริที่จังหวัดสมุทรปราการ
มาก ครับ
ซึ่งทำให้กรุงเทพและปริมณฑลนั้น
ไม่มีน้ำท่วม
น้ำไม่ท่วม
ครับ
เพราะนั้นประโยชน์ที่ได้จากโครงการแก้มลิงเนี่ยก็พอจะสรุปกันได้ว่าอันที่หนึ่งก็คือ ช่วยระบายน้ำขังในที่ลุ่ม ทิ้งลงทะเล
ครับ
อันที่สองก็คือว่าช่วยลดระยะเวลาน้ำท่วมขังให้สิ้นลง อย่างเช่นที่ หาดใหญ่
ครับ
ที่3ข้อ3ก็คือว่าลดปัญหาความตึงเครียด ทางด้านจิตใจของราษฎรในพื้นที่น้ำท่วม คือทำให้น้ำลดได้อย่างรวดเร็ว อันต่อมาก็คือว่าการลดความสูญเสียทางด้านเศรษฐกิจในพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วม ข้อต่อไปก็คือลดค่าใช้จ่ายในการบูรณะซ่อมแซมสาธารณูปโภคต่างๆ ข้อต่อไปก็คือการ ชัดน้ำจืดจากแม่น้ำท่าจีน เพื่อนำมาช่วยไล่น้ำเสียดังที่ได้กล่าวไปแล้ว
ครับ
และอันสุดท้ายคือ ช่วยมีการซัดน้ำจืดจากแม่น้ำท่าจีน เพื่อนำมาใช้ไล่น้ำเสีย
ครับ
ก็ดังที่ ได้อธิบายไปแล้วนั่นเองนะครับ
ครับ และยังมีอะไรเพิ่ม
โครงการนอกจากโครงการดินน้ำแล้วเนี่ยก็จะมีโครงการทางด้านวิศวกรรม
อืม
บางท่านผู้ชมบางท่าน หรือส่วนใหญ่คงไม่รู้ว่าโครงการของพระองค์ท่านนั้นทางด้านวิศวกรรมก็คือ โครงการยกระดับลอยฟ้าพระบรมราชชนนี
อันนี้สำคัญมากเป็นประโยชน์มากๆเลยครับ
นะครับซึ่ง ทำให้รถ
ไม่ติดเลย
ไม่ติด
ไปไวมาก
ครับ
โครงการพระราม
อีกอันนี้ก็คือโครงการพระราม
วงแหวน นี่แหละ
8นะครับ
ที่
ซึ่งพระองค์เป็นผู้
ด้านวิศวกรรมนี่พระองค์ท่านมีพระปรีชาสามารถอย่างยิ่งยิ่งเยี่ยมยอดเลยเป็นประโยชน์อย่างมาก
คิดค้น ครับ ครับ
ล่นระยะเวลาอย่างยิ่งใหญ่
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนี่ผมประทับ ช็อกมากเกี่ยวกับเรื่องโครงการเขื่อนลัดโพเนี่ย
ครับ
น้ำไม่ท่วมเลย
น้ำไม่ท่วม
ตอนแรกเขาคิดว่าท่วม 100% ตอนหลังมาไม่ท่วมเป็นสิ่งมหัศจรรย์หาดใหญ่ก็มหัศจรรย์
ไม่ ครับ ครับ
เนี่ยอยากให้พี่น้องคนไทยทั้งประเทศวันนี้ร่วมพร้อมทุกดวงใจ60กว่าล้านคนเนี่ย ถวายพระพรแด่พระองค์ท่านให้พระองค์ท่านมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงเป็นมิ่งขวัญของคนไทยทั้งประเทศเป็นร่มโพล่มไทรเป็นดวงใจของคนไทยทั้งโลกนะครับถามคุณ ท่านศุลีมาศนิดหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องกิจกรรมที่ผ่านมาทั้งท่านเป็น
ค่ะ
รองประธานมูลนิธิประธานมูลนิธิเกือบ20มูลนิธิ
ค่ะ
นะเพื่อส่วนใหญ่จะเป็นการเฉลิม พระเกียรติพระองค์ท่านมีอะไรบ้างครับ
เผอิญดิฉันเป็นประธานหาทุนให้มูลนิธิราชประชาสมาสัยในพระบรมราชูปถัมภ์
ครับ
ซึ่งคิดว่าเป็นมูลนิธิที่2ของพระองค์ท่านนะคะ
ครับ
ที่ดูแลผู้ป่วยโรคเรื้อนนะคะ
ท่าน ได้ทราบข่าวว่าท่านพระราชทานทุนทรัพย์ด้วยใช่ไหมฮะที่ตั้งมูลนิธินี้
และ ใช่ค่ะใช่ค่ะให้ดูแลคนโรคเรื้อนนะคะผู้ป่วยโรคเรื้อนจนกระทั่งเกือบจะหมดไปในประเทศนะคะและหลังจากนั้นพระองค์ท่านก็ยัง ให้ช่วยดูแลเด็กกำพร้าที่พ่อแม่ตายด้วยโรคเอดส์ นะคะซึ่งทางมูลนิธินี้จะให้ทุนพระราชทาน ทุกปีปีละ 999 ทุนนะคะซึ่งสามารถเรียนจนจบปริญญาเอกได้เลยโดยไม่ต้องใช้ทุน นะคะเป็นทุนพระราชทานซึ่งดิฉันก็ เป็นประธานหาทุนให้แล้ว ก็จะมีกิจกรรมมากมายที่จะต้องทำเพื่อจะหาทุนมาตรงนี้นะคะซึ่งเราก็จะมีการแข่งขันโบลิ่งเนี่ยค่ะทำมาแล้ว5ครั้งใน5ปีนะคะแล้วชิงถ้วยพระราชทานของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวนะคะแล้วนอกจากนั้นก็ยังมี กรุงเทพไตรกีฬาซึ่งเราได้ นักกีฬาจากทั่วโลกมาเลยนะคะ
มาร่วมแข่งขันเนี่ย
มาร่วมแข่งขันไตรกีฬานี่ก็คือว่ายน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยานะคะแล้วก็ ขึ้นมาวิ่งและ ขี่จักรยานนะคะซึ่งเราก็ได้ทำมา 2-3 ครั้งแล้วนะคะได้ นักกีฬาจากทั่วโลกเลยนะคะแล้วค่ะอันนี้เราก็จะทำเราก็ได้ทำแล้วแล้วก็สัปดาห์เฉลิมพระเกียรติ วันจักรีนี่ค่ะไม่ใช่แค่ เรื่องน้ำนะคะเรื่องสะพานลอยเนี่ยค่ะคือสะพานวงแหวนอุตสาหกรรม ซึ่งดิฉันเผอิญไปทำตรงนี้ตอนที่จะ ทำกิจกรรมสัปดาห์เฉลิมพระเกียรติวันจักรี ก็ได้มาทราบว่าพระองค์ท่านเนี่ยนอกจากนี่เป็นพระราชดำริของพระองค์ท่านนะคะสะพานนี้เพื่อที่จะให้รถใหญ่เนี่ย แล่นสะพานนี้ไม่ต้องเข้ามาในกรุงนะคะเราจะเห็นเมื่อก่อนนี้พอ3 ทุ่มเราบอกผีออกแล้วผีออกแล้วเพราะว่ามีพวก6 ล้อ8 10 ล้ออะไรออกมาเยอะแยะแต่ตอนนี้เราจะไม่เห็นแล้วเพราะว่ามีสะพานนี้ซึ่งเป็นพระราชดำริของพระองค์ท่าน
ผมได้อ่านครั้งหนึ่งที่ ได้อ่านจากที่พระองค์ท่านดำรัสครั้งหนึ่งที่ดำรัสกับผม ไม่แน่ใจว่าเป็นท่านองคมนตรีองค์ไหนที่ท่านพระองค์ท่านดำรัสบอกว่า มาทำงานกับฉันไม่มีอะไรตอบแทนนอกจากมีความสุขร่วมกัน
ใช่
<coughs> สิ่งเหล่านี้ท่านก็คือเกิดมาเพื่อให้ประสบนิกรของพระองค์ท่านท่านไม่ได้การรับอะไรคือให้อย่างเดียวก็คือท่านพระองค์บอกว่ามีความสุขร่วมกันคือให้เป็นผู้ให้
ค่ะ ใช่
ประชาชนของพระองค์ท่านให้อยู่ดีกินดีเห็นเป็นรูปธรรมดังเด่นโครงการพระราชดำริ
แน่นอนค่ะ
3,000 กว่าโครงการเนี่ยเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้เลยนะครับท่านณรงค์ครับเกี่ยวกับเรื่องโครงการ
ค่ะ
น้ำเนี่ยลุ่มแม่น้ำป่าสักนี่เป็นประโยชน์อย่างมหาศาลท่านณรงค์พอจะ ทราบเรื่องนี้ไหมครับเกี่ยวกับเรื่องโครงการป่าสักชลสิทธิ์ ครับ
คือโครงการป่าสักชลสิทธิ์เนี่ย
ครับ
ซึ่งเป็นโครงการที่ได้เริ่มมานานแล้ว
ครับ
แล้วก็ผลประโยชน์ที่ได้รับจากโครงการนี้ทำให้ประชาชนนั้นได้มีที่ทำกินซึ่งปลูกผักปลูกหญ้าได้อย่าง
รอบๆเขื่อนได้มหาศาลเลย
มี ประสิทธิภาพ
ครับ
ครับ
นอกจากนั้นยังเป็นที่สถานที่ท่องเที่ยว
ท่องเที่ยว
ท่องเที่ยวด้วย
มากเลย
ซึ่ง
ค่ะค่ะ
ประชาชนได้ความสนใจเป็นอย่างมาก
ครับ
โครงการแก้มลิง นับเป็นนิมิตหมาย อันสำคัญยิ่งเป็นสิ่งที่ชาวไทยทั้งหลาย ได้รอดพ้นจากทุกภัยที่ ได้นำความเดือดร้อนแสนลำเค็ญ มาสู่ชีวิตที่อบอุ่นและปลอดภัย
ครับ
ซึ่งแนวพระราชดำริอันเป็นทฤษฎีเกี่ยวกับ การบริหารจัดการน้ำท่วม ซึ่งมีพระองค์ได้มีพระราชดำริเพิ่มเติมว่า ได้ดำเนินการในแนวทางที่ถูกต้องแล้ว ขอให้รีบเร่งหาวิธีปรับปรุง และเพิ่มประสิทธิภาพต่อไป เพราะโครงการแก้มลิง ในอนาคต จะสามารถช่วยพื้นที่ได้หลายพื้นที่ ซึ่งนับว่าเป็นประโยชน์ต่อปวงชนชาวไทยเป็นอย่างยิ่งนะครับ
อย่างมากครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับเรื่องดินน้ำป่า
ครับ
วิศวกรรมเนี่ยมีครบหมดเลย
ครับ
ครบและเป็นประโยชน์ซึ่งเป็นสิ่งมหัศจรรย์ อย่างน้ำปีนี้ทุกคนมั่นใจเตรียมท่วมเตรียมหนีแต่ได้เป็นสิ่งเพราะ คลองลัดโพ
ครับ
โครงการตามแนวพระราชดำริของพระองค์ท่านเนี่ยทำให้น้ำไม่ท่วมกรุงเทพมหานครไม่ท่วมสมุทรปราการ สิ่งเหล่านี้ พี่น้องคนไทยครับ เราร่วมกัน ในการที่จะ ถวายพระพรแด่พระองค์ท่านนะครับซึ่งเป็นผู้ที่ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงพูดจากใจรายการตามหาความจริงวันนี้พูดจากใจแล้วก็ขอทำรายการวันนี้เพื่อเฉลิมฉลองเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านสิ่งที่พระองค์ท่านทำคุณประโยชน์ให้กับพระสงฆ์นิกรชาวไทยของพระองค์ท่าน
13 พรรษา
เราจะพูดเพื่อให้ทุกคนท่านตระหนักและระลึกและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านทั้งสองคนทั้งสองท่านคุณศิริมาศครับเกี่ยวกับเรื่อง บวชเนี่ยได้ข่าวว่าทุกปีเลยบวชเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านทุกปีกี่สิบปีเลยครับที่ทำมาครับ
ค่ะ ค่ะ ก็คิดว่า10 กว่าปีแล้วค่ะค่ะแต่ว่า
ครับ
ตอนที่พระองค์ท่านครบ 80 พรรษา ดิฉันก็ได้พาคนเนี่ยไปที่ประเทศอินเดียนะคะไปทอดกฐินถึง3วัด
ครับ ครับ
วัดไทยพุทธคยาวัดไทยวัดเนรัญวัดป่าเนรัญชลาวาสของ ท่านถาวรนะคะหลวงพ่อถาวรแล้วก็วัดไทยมคธของ
ครับ